สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีท Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพีทจะมาเล่ามาแชร์มาเม้ามอยถึง must have item ของแต่ละแบรนด์เลยนะ นี่จะเป็นซีรีส์ใหม่ในช่องของคุณ Wonder นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอะไรเงี้ยก็จะมีออกมาเรื่อยๆเลย ก็ถ้าใครอยากดูคลิปจากแบรนด์ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พีทก็จะพยายามเลือกคัดสรรอาจจะแบบมี 5 ชิ้นบ้าง10 ชิ้นบ้าง3 ชิ้นบ้าง2 ชิ้นบ้างหรือมีอันเดียวที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดของแต่ละแบรนด์อะไรเงี้ยก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ คลิปแรกวันนี้นะคะก็คือแบรนด์Sulwhasoo ค่ะ มาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ต้องมาเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมอยู่ๆเจ๊ถึงพูดถึงแบรนด์นี้ เป็นแบรนด์ที่พีทพูดเลยว่าเราเปย์เองนะคะ ตั้งแต่สมัยไปอเมริกาแล้วต้องแวะเกาหลี แล้วก็ไปเจอกับแบรนด์นี้ แล้วก็อ่านรีวิวแล้วรู้สึกว่ามันน่าใช้มาก ขอบคุณเขาจริงๆ คือตอนที่เราจะแต่งงานเราก็ไปนวดหน้ากับแบรนด์เขานะคะ เป็นแบรนด์ที่พีทแบบชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าผิวตัวเองอะค่อนข้างที่จะถูกกับสกินแคร์ของแบรนด์Sulwhasoo นะคะทุกคน ก็เลยหยิบแบรนด์นี้ขึ้นมาเป็นแบรนด์แรกนะคะ ที่จะมาพูดถึง must have item the series ของ Wonder ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรที่เป็น must have บ้าง พูดเลยว่าเด็ดมากเวอร์ ชิ้นแรกเลยนะคะ ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมแรกที่พีทได้รู้จักกับ Sulwhasoo นะคะ ตัวนี้คือ Sulwhasoo First Care Activating Serum ค่ะ แต่ตัวนี้หน้าตาไม่คุ้นหูคุ้นตานะคะ เพราะว่าจริงๆ แต่ก่อนเขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขามีการปรับสูตรใหม่นะคะให้มัน Advanced ขึ้น ตัวนี้ก็เลยชื่อว่า Sulwhasoo Advanced First Care Activating Serum นั่นเองค่ะ พีทพูดถึงว่า First Care เลยแล้วกันนะเรียกง่ายๆ เป็นตัวแรกในการบำรุงนะคะ หลังจากที่เราเช็ดโทนเนอร์เรียบร้อยก็คือลงตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกเลย ช่วยในเรื่องของการเตรียมผิว ให้พร้อมที่จะรับการบำรุงอย่างจัดเต็มนะคะ แล้วเป็นตัวแรกที่แบบเข้าไปบำรุงผิวช่วยฟื้นฟูในเรื่องให้ผิวแข็งแรงขึ้น ช่วยเรื่องการต่อต้านริ้วรอยนะคะ เป็น anti aging แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราอะกลับมาดูอ่อนเยาว์เรียบเนียนขึ้นนะคะจะเห็นว่าพีรู้สึกว่าผิวพีในระยะเวลาประมาณ 5 ปี 5-6 ปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนขึ้น แต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะแล้วตัวนี้นี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ผิวของพีอะกลับมาแข็งแรงขึ้นจ้า ตัวนี้นะพีทเปย์เองบ่อยมาก เพราะว่าหมดแล้วเราขาดไม่ได้จริงๆทุกคนเราต้องเติมของเราต้องตุนนะคะ เป็นอะไรที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องเลย แล้วพีทมีไซส์เล็กอย่างเงี้ยแล้วก็ไว้สำหรับพกพาได้นะคะ แต่นี่เป็นแบบสูตรเก่า ตัวสูตรใหม่นะคะเขามีเรื่องของ biotechnology ที่เป็นแบบตัวล่าสุดของ Sulwhasoo เลย ก็จะเป็นการผสานแบบพวกสมุนไพรระดับตำนานคืออันเนี้ยกลิ่นเขาแบบหอมอ่อนละมุนมาก คือมันมีความกลิ่นสมุนไพรกลิ่นของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายมาก เป็นกลิ่นที่พีชชอบมาก แล้วมันเป็นตัวแรกของเกาหลีระดับ high-end เลยมั้งที่เรารู้สึกใช้แล้วแบบ ดีจังเลยอะชอบ feeling ตอนใช้มาก พี่ว่าพีชติดกลิ่นของเขาด้วยล่ะ กลิ่นเขาค่อนข้างหอมเลยนะคะ เอาพูดกลับมาที่ตัวสมุนไพรของเขาอะไรเงี้ย มันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการคืนสมดุลให้ผิว ดังนั้นเราก็เลยใช้เป็น step แรกนะคะ ในการบำรุงเลย ผลการใช้คือฟื้นฟูผิวของเราให้เปล่งปลั่งสุขภาพดีแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องการแบบต่อต้านลดเลือนริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ก็นั่นแหละจะ 30 แล้วนะคะ อะไรที่ <laughs> ว่าจัดการริ้วรอยได้วันเดอร์ใช้หมดเลย ตอนนี้ก็แบบตั้งใจมากอยากจะสตัฟผิวไว้ตอนนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งที่ใช้มาอย่างยาวนานต่อเนื่องและชอบมากๆนะคะ จริงตัวนี้เขาก็มีหลายไซส์นะคะทุกคนทั้ง 30 ml 60 ml 90 ml 120 ml อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะลองไปเลือกใช้ซื้อได้ตาม budget ของแต่ละคนเลยเลิศมากค่ะ ชิ้นที่ 2 นะคะก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น cleansing oil ค่ะ ชื่อว่า Sulwhasoo Gentle Cleansing Oil นะคะ อันนี้ขึ้นเป็นขวดที่ 2 แล้วนะ ขวดแรกคือ หมดไปที่เรียบร้อยชอบมากมาก เพราะว่าตั้งแต่เคยไปลองนวดหน้ากับ Sulwhasoo ตั้งแต่ที่เกาหลีเลยมั้ง มันเป็น oil ที่แบบให้อรรถรสที่ดีในการล้างหน้านวดหน้าจังเลยเนื้อ oil เบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด คือแบบชอบจนต้องซื้ออ่ะเนี่ยพูดเลยมันดีมาก นวด oil ลงไปก่อน ตอนหน้าแห้งด้วยนะ ก็คือนวดนวดนวดวนไปนะคะสักประมาณ 1 นาที เอาน้ำแบบใส่มือเราเบาๆ แล้วก็แตะแล้วก็นวดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แค่นี้ค่ะ เครื่องสำอางก็จะหมดจดแล้ว oil ก็จะไม่ตกค้างบนผิวด้วยนะคะ หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยนวดเสร็จแล้วล้างหน้าเลยไม่ได้ เราต้องนวดเสร็จแล้วนวดน้ำเบาๆด้วย ให้ oil เขาเนี่ยแบบกลายเป็นน้ำนม แล้วก็ล้างออกนะคะ มันดีมากเฮ้ยทุกคนพีชชอบมากจริงๆอันนี้เป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างดีเลย ชอบกลิ่นหอมถ้าเป็นแฟน Sulwhasoo อยู่แล้วนะคะ ก็ลอง oil ของ Sulwhasoo ดูนะคะ มาถึงน้ำตบกันบ้างค่ะ นี่เลย ขอเรียกว่าน้ำตบโสมทรงพลังแล้วกันนะคะ ตัวนี้คือ Sulwhasoo Concentrate Ginseng Renewing Water นะคะ พี่ชอบเนื้อ Water ที่สุดเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเนื้อที่เหมาะกับอากาศบ้านเรา เหมาะกับคนที่ผิวมันสามารถใช้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ตัวนี้น้ำตบเขาจะไม่ได้เป็นเนื้อที่เหลวมาก เป็นน้ำในขนาดนั้นนะ มันจะมีความแบบหนืดๆนิดๆเหมือนเป็นเนื้อกึ่งแบบกึ่งเจลลี่เบาๆนะคะ แล้วมันแบบกลิ่นหอมมาก พี่ชอบกลิ่นโสมมาก กลิ่นโสมคือแบบโสมทรงพลังจริงๆทุกคน ถ้าใครเคยกินน้ำต้มโสมหรือโสมแท่งหรืออะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูริ้วรอยของเรานะคะ แล้วก็พีชชอบตรงที่มันทำให้ผิวพีแน่นขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ตบไปบนผิวแล้วรู้สึกได้ว่าอุ๊ยผิวฉันดีจังเลย ผิวฉันเด้งดึงดัง ผิวฉันรู้สึกว่าได้รับการบำรุงดื่มน้ำพักผ่อนเต็มที่อะไรอย่างนี้เลย ตอนนั้นคือใช้ครบเซตของเขาแล้วก็แบบผลมันเลิศมากนะ แต่ถ้าให้เลือกซื้อตัวใดตัวหนึ่งที่ชอบน้ำตบเพราะรู้สึกว่าตัว water เนี่ยมันเหมาะกับผิวเราใช้งานง่าย แล้วก็ใช้ผสมกับเซตอื่นอะไรเงี้ยได้ดีงามมากนะคะสำหรับ Sulwhasoo จริงๆเขามีหลายลายนะทุกคนทั้งเรื่องของลดเลือนริ้วรอยทั้งเรื่องของ whitening นะคะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะได้น้ำตบสายแบบว่าลดเลือนริ้วรอยนะคะ นี่เลย แสงสะท้อนแสงอุ้ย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 แสบตาเหลือเกินทุกคนค่ะอันนี้เป็นมาร์กตาที่เลิศมากพูดเลยว่า เด็ดเด็ดของจริงนะคะตัวนี้คือ Sulwhasoo Concentrate Ginseng Renewing Eye Serum Mask ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าไม่แกะให้ดูเพราะเสียดาย <laughs> เป็นตัวที่วิใช้คืนก่อนแต่งงานค่ะทุกคนเราแบบเฮ้ยจังหวะนั้นอะก็ตื่นเต้นไงนอนไม่ค่อยหลับตื่นเช้ามากตีสามตื่นมาแล้วแบบตามันก็ยังไม่ตื่นทุกอย่างมันยังแบบไม่โอเคอะพี่ก็เลยมาร์กแปะตัวนี้ไว้นะคะตึงตังค่ะแม่โอ้โหตามันรู้สึกว่าแบบยกขึ้นกระชับขึ้นแล้วมันเบิ่ง <laughs> รู้สึกว่าแบบตาวันนั้นเป็นประกายมากไม่มีความเหนื่อยไม่มีความล้าไม่มีความงอแงไม่มีความดูโทรมใดๆเลยนะคะเป็นมาร์กตาที่เลิศมากแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเตรียมตัวก่อนแต่งงานนะลองแนะนำว่ามาร์กสัปดาห์ละครั้งร่วมกับ eye cream อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นตัวที่แบบช่วยให้ตาของเราอะดูยกดูตึงดูแบบดีงามเพราะเขาจะมาเป็นหน้ากากค่ะทุกคนมันไม่ได้มาแบบแผ่นแปะใต้ตาไม่ใช่มาเป็นหน้ากากเลยไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะคะเนี่ยข้างหลังเนี้ยเป็นแผงหน้ากากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แช่เย็นไว้ก่อนนะคะแล้วโปะเหมาะกับวันพิเศษเหมาะกับวันที่ดีเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะก็ซื้อเป็นกล่องคุ้ม ไม่กล้าใช้จริงทุกคน save สำหรับวันที่แบบสำคัญมากๆนะคะมันเป็นอะไรที่เลิศมากบอกเลยใครที่แบบอาจจะต้องฟื้นฟูหรือให้คุณแม่ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะชิ้นที่5นี้เป็นครีมที่แบบราคาแรงมากแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วทั้งหมดจะทำยังไงคือตอนนี้ใช้แบบเขียมมากจริงๆนะคะอันนี้ชื่อว่า Sulwhasoo Time Treasure Invigorating Cream นะคะสำหรับ Time Treasure นะคะเป็นลายที่แบบเน้นเรื่องของลดเลือนริ้วรอยแบบจัดเต็มเข้มข้นสุดๆโดยเฉพาะเลยนะนี่เคยอยู่ใน favorite ประจำเดือนสักเดือนหนึ่งจำไม่ได้แต่ว่ามันดีมากมันเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะสำหรับผิวพีชเนาะเพราะว่าจริงๆสำหรับครีมเนี่ยถ้าคนเกาหลีเขาใช้เขาก็จะแบบอากาศหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อากาศบ้านเราคือร้อนร้อนไม่ไหวแล้วก็เลยไม่สามารถใช้กลางวันได้นะคะพี่ก็จะเน้นเป็นการใช้สำหรับกลางคืนเท่านั้นเองเนื้อแบบแน่นเข้มข้นโบกไปทุกคืนช่วงนั้นก็แบบเตรียมตัวจะแต่งงานอีก <laughs> คือทุกอย่างมันเห็นผลนะเพราะนอนดึกเครียดหลายๆอย่างนะคะแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ผิวเราฟูดีแล้วเราเคยไปนวดหน้าคอร์สที่เป็น Time Treasure เลยคือแบบผิวอิ่มฟูทรงพลังดีมากคือชอบผิวตอนจังหวะนั้นมากๆเลยอะค่ะบางคนแบบเฮ้ยทำไมหน้ามันหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ผิวฉันมันแบบเปล่งปลั่งมีออร่าคือชอบมากจริงๆนะคะเป็นครีมที่แบบถ้าอยากจะลงทุนกับครีมลดเลือนริ้วรอยเด็ดดวงนะคะ Time Treasure ของ Sulwhasoo เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆเขามีอีกลายหนึ่งที่แบบ Beyond เหนือ up level ขึ้นไปอีกนะคะ ก็อันนั้นก็จะแรงขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ถ้าใครที่แบบไม่ติดเรื่อง budget ใดๆ ฉันสามารถเปย์ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ หรือลองไปเข้าคอร์สนวดหน้าของ Sulwhasoo ก็ได้พีชว่ามันแบบเลิศจริง ชอบมาก ชิ้นสุดท้ายสำหรับ must have item ของ Sulwhasoo นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ cushion จ้า ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Sulwhasoo Perfecting Cushion EX นะคะพี่ใช้เบอร์ 23 ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่า packaging ที่มันดูหรูหราไฮโซโบใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่านางเป็นแบบคอลเลกชันพิเศษนะคะ แต่ว่าถ้าไปซื้อก็อาจจะแบบไม่มีตัวนี้แล้วเนาะสำหรับเบอร์ 23 ผิวพีชรู้สึกว่ามันขาวไปนิดนึงนะคะ นี่คือเราก็ใช้ cushion ตัวนี้ในการแต่งหน้าวันนี้ด้วยผิวจะขาวนิดนึงจะเป็นแบบแนวสไตล์เกาหลี แต่ถ้า 25 พีชรู้สึกว่ามันเข้มไปสำหรับผิวเรานะคะ เราก็เลยเลือก 23 ดีกว่าไปต่อได้ง่ายดี เนื้อ cushion ดีมาก เป็น cushion ที่เน้นการปกปิดนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่ดู matte ละเอียดละมุนคือเป็น cushion ที่ดีมาก เป็น cushion ฝั่งเกาหลี high-end ที่รู้สึกว่าใช้แล้วแบบเฮ้ยโอเค แล้วนี่คือเหลืองแล้วนะ เหลืองของเขาแล้ว แต่มันก็จะเป็นงานแบบเหลืองแนวผ่องๆขาวๆเนียนนวลๆนิดนึงนะคะ เหลืองจะไปติด neutral หน่อยสำหรับแบรนด์เกาหลีเนาะนี้ก็ถ้าใครที่ผิวเหลืองมากๆอะไรเงี้ยเราแนะนำเป็นเบอร์ 25 จริงๆเขามี 27 ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดคือมีสำหรับผิวสีเข้มด้วยนะคะ ส่วนตัวเพียชอบ cushion รุ่นนี้มาก ไม่รู้ทุกคนจะแบบเห็นในกล้องหรือเปล่า คือมันเนียนละเอียดมากเลยนะนี่พีชเซ็ตแป้งแค่นิดเดียวเท่านั้น คือจริงๆหน้าก็ยังแอบมีรอยนิดๆนะคะเพราะพี่ไปกดสิวมา คือถ้าใครที่แบบมีรอยเยอะๆหนักๆ อันนี้แนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์ลงไปก่อนนะคะ ส่วนตัวเราแค่นี้เราแบบโอเคแล้ว happy แล้วแต่งหน้าสบาย ชอบมากเลยพกพา แล้วตอนไปเกาหลีคือใช้รุ่นนี้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องเซ็ตแป้งเลย ชอบจริงๆ ชอบมาก และนี่นะคะก็เป็น must have item ของแบรนด์ Sulwhasoo ค่ะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่พี่ชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยได้มีการพูดถึงกันใน YouTube หรือโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมาก แต่เรารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาเขายังอยู่ใน range ที่แบบสามารถจับต้องได้ไม่โหดจนเกินไป คือมีหลายราคาให้เพื่อนๆสามารถไปลองใช้กันก่อนได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆจริงๆ เหมาะกับผิวพีชมากๆเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งแบรนด์ Sulwhasoo นะคะ ก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี เพราะว่าเขาก็มีจำหน่ายที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะ แล้วก็กด subscribe channel ของพีชนะคะ อยากดู must have item จากแบรนด์อะไรต่อเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ